การใช้งานระบบแอดมินของบริษัท JSP นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ โดยพิมพ์ username password นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จให้ทำการกดปุ่มล็อกอินนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามายังระบบนะครับ จะเจอกับ ระบบแดชบอร์ดนะครับที่เป็นข้อมูลสรุปจำนวนสินค้าจำนวนผลงานนะครับ แล้วก็บทความสไลด์วิดีโอ แล้วก็ผู้ให้บริการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานระบบจัดการเอกสารนะครับ ให้คลิกไปที่ระบบจัดการเอกสารนะครับ ก็จะมีใบเสนอราคาแล้วก็การขอรายละเอียดสินค้านะครับ ซึ่งตรงนี้จะมาการร้องขอมาจาก ตัวหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ถ้าเกิดมีรายการที่ขอเข้ามานะครับ จะมีการแจ้งเตือนจำนวนให้เห็นตรงนี้นะครับ เป็นไอคอนสีแดงนะครับ แล้วก็จำนวนนะครับ สมมุติรายละเอียดสินค้านะครับที่มีการขอเข้ามานะครับ จะมีนี่นะครับรายการใหม่นะครับที่ยังไม่เปิดอ่านนะครับ เมื่อเราเปิดอ่านเข้าไปนะครับสมมุตินะครับรายละเอียดสินค้าเปิดอ่านเข้าไป นี่นะครับ ก็จะมีรายละเอียด ชื่อผู้ขอรายละเอียดสินค้า ชื่อบริษัท ข้อมูลติดต่อ แล้วก็ สินค้าที่ต้องการขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับถ้าเราเปิดอ่านเข้ามาเมื่อกลับออกไปนะครับ ก็จะเป็นสถานะว่าอ่านแล้วนะครับ สองระบบนี้นะครับก็จะเป็นการร้องขอมาจากทางหน้าเว็บนะครับ ที่ทำการกดนะครับ ขอรายละเอียดจำนวนสินค้าตัวนั้นเข้ามานะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เมื่อลูกค้าเลือกสมมุตินะครับเป็นขอรายละเอียดสินค้านะครับ แล้วลูกค้าทำการกรอกข้อมูลที่อยู่ข้อมูลติดต่อแล้วก็ ข้อมูลอื่นๆนะครับ ที่ต้องการให้ผู้ ดูแลระบบนะครับ ติดต่อกลับนะครับข้อมูลตรงนี้ก็จะมาแสดงผลในใบเสนอราคา แล้วก็รายละเอียดสินค้านะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นระบบจัดการสินค้านะครับ คลิกไปยังระบบจัดการสินค้าจะมีระบบย่อยที่เป็นระบบหมวดหมู่ แล้วก็ระบบจัดการสินค้านะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราไปดูที่ระบบหมวดหมู่นะครับ คลิกไปที่ระบบหมวดหมู่ครับ เมื่อเราเข้ามายังระบบหมวดหมู่นะครับเราสามารถเพิ่ม ที่ด้านบนนะครับ เพิ่มหมวดหมู่นะครับ เราก็ทำการอัพรูปภาพหมวดหมู่นะครับ โดยคลิกไปที่เลือกนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพหมวดหมู่เข้ามานะครับ แล้วกด Open นะครับ จากนั้นตั้งชื่อหมวดหมู่ครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดหมวดหมู่นะครับ เราสามารถใส่รายละเอียดหมวดหมู่ได้ตรงนี้นะครับ ในรายละเอียดหมวดหมู่ตรงนี้สามารถเพิ่มนะครับรูปภาพนะครับ ให้ทำการคลิกไปที่เพิ่มรูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างจัดไฟล์อัปโหลดนะครับ ให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพนะครับ นี่นะครับไปที่หมวดหมู่สินค้านะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพหมวดหมู่ที่เราต้องการใส่เข้ามาในนี้นะครับ จากนั้นให้เราทำการดับเบิลคลิกครับ ตรงนี้ความกว้างกับความสูงนะครับ ก็ความกว้างจะเป็น 100% นะครับ ไม่เกิน 100% นะครับ ส่วนความสูงเราลบออกนะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ เพื่อให้ตัวรูปภาพนะครับ แสดงแบบ responsive ทั้งหน้าจอมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับกดตกลงครับ รูปภาพก็จะมาแสดงตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการกดบันทึกข้อมูลครับ นี่เป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการเพิ่มหมวดหมู่นะครับ เราสามารถแก้ไขนะครับ แก้ไขหมวดหมู่ นี่นะครับ หรือทำการลบนะครับ ลบหมวดหมู่นะครับ ก็ให้คลิกไปที่ลบนะครับ ทีนี้ไปดูที่ระบบจัดการสินค้าครับ คลิกไปที่ระบบจัดการสินค้า จะแสดงสินค้าทั้งหมดนะครับ ในระบบจัดการสินค้าตรงนี้นะครับ เราสามารถควบคุมสินค้าได้จากระบบแอดมินนะครับ ก็ จะมีทั้งการเพิ่มสินค้า การ เปิดปิดสินค้า แล้วก็การเปิดโหมดแนะนำสินค้า แล้วก็การลบสินค้านะครับ สมมุตินะครับ สถานะตรงนี้ที่เป็นออนไลน์นะครับ ถ้าเราคลิกไป1ทีนะครับ ก็จะเป็นออฟไลน์นะครับ ซึ่งตรงออฟไลน์ตรงนี้แสดงว่าสินค้าเราจะไม่โชว์ ในตัวระบบสินค้าตรงนี้นะครับ ก็ จะไม่แสดงผลให้เห็นนะครับถ้าเราไปปิดออฟไลน์ไว้นะครับ ถ้าเราต้องการเปิดออฟไลน์อีกครั้งก็ให้ทำการคลิกไปที่ออฟไลน์1ครั้งครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเพิ่มสินค้าให้เราคลิกไปที่เพิ่มสินค้าครับ เราก็ทำการเพิ่มรูปสินค้าก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการเลือกหมวดหมู่สินค้าครับ แล้วก็ใส่ยี่ห้อครับ ยี่ห้อสินค้านะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อสินค้านะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการพิมพ์รายละเอียดสินค้าครับ แล้วก็ถ้าหากต้องการใส่รูปภาพสินค้านะครับ ก็ให้คลิกไปที่รูปภาพนะครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างจัดการไฟล์รูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ข้อมูลสินค้าตรงนี้นะครับ แล้วก็นำสินค้าที่ รูปภาพสินค้าที่มีนะครับ เข้ามายังระบบโดยการดับเบิลคลิก2ครั้งนะครับ แต่ถ้าหากต้องการนำรูปภาพจากคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ทำการอัปโหลดเข้ามายัง อัลบั้มของสินค้าก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีรูปภาพในนี้แล้วเราก็สามารถดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็กำหนดความกว้างที่ 100% นะครับ ความสูงไม่ต้องใส่นะครับ กดตกลงครับ เราก็จะได้ รายละเอียดสินค้านะครับ แล้วก็รูปภาพสินค้านะครับ เราสามารถพิมพ์ต่อลงไปเรื่อยๆได้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งระบบตรงนี้นะครับ เรายังสามารถกำหนดขนาดตัวอักษรสีนะครับสมมุตินะครับ ผมจะใส่ขนาดตัวอักษรตรงนี้เป็นระดับสัก H3 นะครับ H3 แล้วก็กำหนดเป็นสีแดงนะครับสีแดงเพิ่มตรงนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นทำการกดบันทึกครับ เมื่อกดบันทึกเสร็จนะครับ หากเราต้องการดูการแสดงผลนะครับ ว่าที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้มีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ให้เราทำการคลิกไปที่ดำเนินการแล้วเปิดชมหน้าเว็บไซต์นะครับ ระบบจะโชว์ข้อมูลสินค้าที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ ชื่อสินค้า หมวดหมู่ ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนะครับ แล้วก็การขอใบเสนอราคา แล้วก็จะมีรายละเอียดสินค้าตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ ถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดเราสามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลได้ในระบบจัดการสินค้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้จะเป็นการเพิ่มนะครับ เพิ่ม ในสินค้าแนะนำนะครับ เราสามารถมากดเปิดสินค้าแนะนำตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดเปิดนะครับ จะมีถ้าสินค้าตัวไหนที่กดเปิดแนะนำสินค้าไว้จะมีแถบสีชมพูที่ขึ้นตรงสินค้านั้นๆนะครับ ว่าสินค้าตรงนี้แนะนำอยู่นะครับ สินค้าแนะนำจะมาโชว์ใน ตรง ที่เราเปิดสินค้าแนะนำไว้นะครับ ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นสินค้าแนะนำนี่นะครับ เราเปิดไว้กี่ชิ้นก็จะโชว์จำนวนเท่านั้นนะครับ ทีนี้หากเราต้องการปิดสินค้าแนะนำตรงนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกที่ การปิดสินค้าแนะนำอีกหนึ่งครั้งนะครับ แถบ สินค้าแนะนำก็จะหายไปนะครับ เมื่อจากนั้นนะครับเราต้องการลบนะครับ ก็ให้ทำการกดไปยังลบสินค้าตัวนี้นะครับ เมื่อสินค้าตัวนี้เราไม่ใช้งานแล้วนะครับ ก็ลบไปนะครับ ข้อมูลก็จะหายไป ทีนี้นะครับต่อไปจะเป็นระบบจัดการผลงานนะครับ ให้เราคลิกไปที่ ผลงานทั้งหมดก่อนนะครับจะโชว์ผลงานทั้งหมดนะครับที่เราได้เพิ่มไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้การทำงานนะครับ ก็จะคล้ายๆการเพิ่มสินค้าของเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีการเพิ่มแก้ไขแล้วก็ ลบข้อมูลนะครับของผลงานชิ้นนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มผลงานนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ การเพิ่มผลงาน จากนั้นก็ให้เลือกรูปภาพผลงานนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อผลงานนะครับ ชื่อ หน่วยงานหรือชื่อสถานที่ที่เราไปทำงานมานะครับ แล้วก็ที่อยู่ครับ จากนั้นก็รายละเอียดผลงานนะครับ ก็ใส่เหมือนรายละเอียดสินค้าตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่รูปภาพผลงานนะครับ ก็เป็นการกดไปที่การเพิ่มรูปภาพนะครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างการจัดการอัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็ไปที่ รายละเอียดผลงานนะครับ แล้วก็เพิ่มผลงานเข้ามานะครับ กำหนดค่าไม่เกิน 100% นะครับ ความกว้าง ความสูงไม่ต้องใส่นะครับ กดตกลงไปนะครับ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการบันทึกข้อมูลครับ ก็จะได้ผลงานที่เราเพิ่มไปนะครับ เมื่อ เราไปดูที่ ระบบผลงานที่ผ่านมานะครับ ก็จะโชว์ข้อมูลที่เป็นผลงานที่เราเพิ่มล่าสุดอยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมข้อมูล ที่เราเพิ่มไปนะครับ โอเค ทีนี้ นี้เป็นตัวอย่างที่ผมเพิ่มไปนะครับผมจะทำการลบก่อนนะครับ ครับต่อไปไปที่ระบบจัดการบทความครับ ไปที่บทความทั้งหมดก่อนนะครับ บทความทั้งหมดนะครับ ก็จะคล้ายๆระบบจัดการผลงานเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีการเพิ่มลบแก้ไขนะครับ แล้วก็การเปิดชม การเพิ่มบทความนะครับ เราก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มเพิ่มบทความนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มรูปภาพบทความนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อบทความนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูล บทความนะครับที่เราจะเพิ่มนะครับ รวมไปถึงรูปภาพนะครับ ก็คลิกไปที่รูปภาพเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เปิดการอัปโหลดนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถคลิกขวาเพิ่มโฟลเดอร์ที่เป็นบทความได้นะครับตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ จะมี new folder ขึ้นมาให้นะครับ นี่นะครับ เราก็ตั้งชื่อบทความนะครับ เป็น test โอเค ผมจะได้โฟลเดอร์ test มานะครับ ผมก็ทำการอัปโหลดไฟล์บทความนะครับ ลงในนี้นะครับ จากนั้นนะครับ พอผมอัปโหลดเสร็จนะครับ ผมก็ทำการดับเบิลคลิกครับ ใส่ความกว้างที่ 100% ครับ จากนั้นกดโอเคครับ พอเพิ่มรูปภาพและข้อมูลรายละเอียดของบทความเสร็จให้ทำการกดบันทึกครับ เราจะได้บทความตรงนี้นะครับ ระบบบทความนะครับ นี่ครับ จะมีบทความล่าสุดที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ จะไปที่ระบบจัดการสไลด์โชว์นะครับ ให้เราคลิกไปที่จัดการสไลด์โชว์นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการเพิ่มข้อมูลนะครับ ข้อมูลสไลด์โชว์นะครับ สมมุตินะครับ เพิ่มข้อมูล ตั้งชื่อสไลด์นะครับ ตรงนี้ลิงก์ URL ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่เป็นลิงก์นะครับ ในหน้าแรกสไลด์โชว์จะสามารถคลิกไปที่ลิงก์ที่ท่านใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใส่ลิงก์นะครับ ก็ให้ใส่ sharp ไว้นะครับ เพื่อที่เวลาคลิกเราจะไม่ไปนะครับ จากนั้นให้เลือกรูปภาพสไลด์ครับ รูปภาพสไลด์นะครับ แล้วทำการกดบันทึกครับ นี่นะครับ รูปภาพล่าสุดที่ผมอัพมานะครับ ชื่อ test ทีนี้รูปภาพก็จะมาแสดงที่หน้าของสไลด์นะครับ ตรงนี้นะครับ นี้ถ้าผมต้องการปิดนะครับปิดการมองเห็นนะครับ ก็ทำการกดไปที่รูปตาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการปิดไว้นะครับ ไม่ให้สไลด์ตรงนี้โชว์ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ นี่นะครับ นี่ หากทำการแก้ไขนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ปุ่มแก้ไขที่เป็นรูปแก้ไขตรงนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขเป็น ชื่ออย่างอื่นหรือเลือกรูปใหม่ก็ได้นะครับ แล้วทำการกดบันทึกข้อมูลไปครับ เมื่อทำการแก้ไขเสร็จนะครับ ข้อมูลสไลด์ก็จะโชว์ตรงนี้นะครับโอเค เสร็จสิ้นของระบบสไลด์นะครับ ต่อไปจะเป็นระบบจัดการวิดีโอนะครับ ก็ให้เราไปที่วิดีโอทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถเพิ่มวิดีโอได้โดยการไปที่ปุ่มเพิ่มวิดีโอหรือปุ่มเพิ่มวิดีโอข้างบนนะครับ คลิกไปที่ปุ่มเพิ่มวิดีโอครับ จากนั้นกรอกชื่อวิดีโอนะครับ วิดีโอตรงนี้ก็คือใส่ URL จากวิดีโอที่เราไปอัปโหลดบน YouTube นะครับวิธีการเพิ่มนะครับ ก็ให้ไปที่วิดีโอนะครับ เมื่อเรามาที่วิดีโอนะครับ เราจะเพิ่มวิดีโอนี้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่แชร์นะครับ พอคลิกไปที่แชร์นะครับ ก็ให้ทำการกดไปที่ฝังนะครับ ฝังลิงก์ URL นี้นะครับ อาจจะมี source code ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการก๊อป source code ตรงนี้นะครับ มาใส่ที่ หน้าเว็บของเราตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก๊อปมานะครับ ฝังโค้ดเมื่อกี้นะครับ ให้ทำการกำหนด ความกว้างตรงนี้นะครับ เป็น 100% นะครับ เป็น 100% จากนั้นทำการกดบันทึกข้อมูลนะครับ ก็จะได้วิดีโอนะครับที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นระบบ รูปแบบฟิวเจอร์นะครับตรงนี้จะมีฟังก์ชันเสริมก็คือเรื่องของตัวอักษรวิ่งนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ จะเป็นการแก้ไขข้อมูลนะครับ ตัวอักษรวิ่งตรงนี้นะครับ วิ่งโชว์ตรงนี้ การทำงานนะครับก็เพิ่มข้อมูลลงไปนะครับ หรือจะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ หรือเพิ่มขนาด ของตัวอักษรได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการกดบันทึกข้อมูลครับ เมื่อกี้เปลี่ยนสีนะครับ นี่นะครับ สีก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นระบบลูกค้าที่ใช้บริการนะครับ ให้คลิกไปที่ลูกค้าที่ใช้บริการทั้งหมดนะครับ การเพิ่มข้อมูลนะครับ ก็คลิกไปที่เพิ่มข้อมูลลูกค้าที่ใช้บริการนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อ ลูกค้าที่ใช้บริการนะครับ แล้วก็เลือก โลโก้ลูกค้าที่ใช้บริการ นะครับ แล้วทำการกดบันทึกครับ เมื่อกดบันทึกเสร็จนะครับ ลูกค้าที่ใช้บริการจะมาโชว์ที่ ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็ เสร็จสิ้นนะครับของระบบการใช้งานระบบแอดมินของบริษัท JSP นะครับ ขอบคุณครับ